สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องไอโซเมอร์นะ ก็คือแบบฝึกหัดที่ 12.4 ทีเนี้ยไอโซเมอร์อะถ้าครูจะเฉลยแบบเฉลยเลยอะมันจะแป๊บเดียว แต่ถ้าครูเฉลยแบบอธิบายเนี่ยมันจะยาวมาก ดังนั้นคลิปนี้น่าจะแบ่งเป็น2คลิปย่อยนะคะ ใครอยากรอดูข้อ3ไว้รอดูคลิปต่อไปเลย อันนี้คือการคาดการณ์แต่ครูคิดว่าเป็นแบบนั้นจริงๆนะ มาเริ่มกันที่ข้อ1 ข้อ1นะคะ สารประกอบอินทรีย์ในข้อใดเป็นไอโซเมอร์กัน วิธีพิจารณาไอโซเมอร์ ถ้าเราพิจารณาแบบตรงๆนะคะ ก็คือนักเรียนก็ต้องนับจำนวนคาร์บอนไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ยว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ถ้านับแล้วอันไหนไม่เท่ากันตัดทิ้งได้เลยนะคะ ไม่เท่ากัน ถ้าสูตรโมเลกุลไม่เหมือนกัน หรือจำนวนอะตอมของธาตุไม่เท่ากันเนี่ยไม่ใช่ไอโซเมอร์กันแน่ๆ แต่มันยังมีจุดหลอกอีกหนึ่งจุดคือให้จำนวนของธาตุเท่ากัน แต่ว่าเรียงลำดับแบบซ้ายขวาสลับกัน แต่คือเหมือนกับว่าถ้าพลิกทั้งโมเลกุลปุ๊บอะมันจะเป็นตัวเดียวกัน แบบนั้นก็ไม่ใช่ไอโซเมอร์กันนะคะ แต่ว่าถ้าจะมานับจริงๆอะมันค่อนข้างจะเสียเวลา ดังนั้นครูจะให้เราอะดูตัวหลักๆที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนกับคาร์บอนว่า มันแค่ย้ายตำแหน่งกันหรือเปล่า เพราะถ้ามันแค่ย้ายตำแหน่งกันอะมันก็ถือว่าเป็นไอโซเมอร์กันได้ อย่างเช่นข้อ1ตรงเนี้ย O มันอยู่ตรงเนี้ยใช่ป่ะ O ตรงนี้มันคืออีเทอร์ใช่ไหม O อยู่ตรงกลาง แต่พอมันเป็น OH แบบเนี้ยแล้วคาร์บอนมันเท่ากันอะแสดงว่าตัวเนี้ยเป็นไอโซเมอร์กัน เพราะว่าแอลกอฮอล์กับอีเทอร์สูงเป็นไอโซเมอร์กันใช่ไหมถ้าจำนวนคาร์บอนมันเท่ากัน ซึ่งข้อนี้เป็นแบบนั้น นะคะ ตัวต่อไปคลอรีนดูนะ คลอรีน Cl2 ตัวนี้ล่ะ คลอรีน Cl ตัวเดียวใช่ไหม ไม่ต้องพิจารณาเลยคาร์บอนไฮโดรเจนเอาจริงๆส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยหลอกหรอกนะคะเขาจะหลอกตัวอื่นแบบนี้อ่ะคลอรีนไม่เท่ากันก็คือไม่ต้องพิจารณาอะไรต่อละไม่ใช่ไอโซเมอร์กันแน่ๆนะคะต่อไปข้อ3ข้อ3 CHO ตรงนี้เป็น อยู่ตัวริม C double bond O ต่อ H เป็นแอลดีไฮด์ส่วนตัวนี้เป็น C double bond O อยู่ตรงกลางตรงนี้เป็นตัวคีโตนนะคะแล้วเราก็เช็คคาร์บอนตัวอื่นนิดหน่อย1อันนี้วงเล็บห้อย3อยู่แสดงว่าบวกไปอีก3ตัวเป็น4ตรงนี้1 2ห้อย2แสดงว่าเป็น4แบบนี้ถือว่าเป็นไอโซเมอร์กัน ใครขยันจะวาดโครงสร้างได้ก็ได้นะก็คือจะได้เช็คอีกทีนึงแต่ว่า มันมีข้อที่ควรวาดกว่าคือข้อ3อลังการมากเดี๋ยวครูเก็บไว้วาดตรงนั้นดีกว่า นะคะข้อ4ดูดีๆตรงนี้มีคาร์บอนทั้งหมดกี่ตัว1 2ทั้งหมด2เป็น4 5 6 1 2 3อันนี้อีก3เป็น6นะคะแล้วเราก็เช็คแล้วเนี่ยถ้าข้อนี้ใครดูไม่ได้จริงๆอ่ะก็คือนับไปเลยนับคาร์บอนนับไฮโดรเจนนะคะปรากฏว่ามันเท่ากันแต่โครงสร้างอ่ะไม่เหมือนกันแน่ๆเพราะว่าตรงนี้เป็น CH2 ตรงนี้เป็นคาร์บอนตรงนี้เป็นคาร์บอนที่ต่อกันเป็นกิ่ง2เขาใช้คำว่าอะไรอ่ะเป็นกิ่งละ2คาร์บอนอ่ะเป็นกิ่งเอทิลอ่ะ2กิ่งรวมกันแบบเนี้ยในขณะที่ตรงนี้มันเป็นกิ่งเมทิล3กิ่งแบบเนี้ยมันไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วนะคะโครงสร้างไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วเป็นไอโซเมอร์กัน ต่อไปข้อ5 ข้อ 5 มี NH2 อยู่ริมกับ NH อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็เป็นไอโซเมอร์กัน นักเรียนไม่ต้องสนใจว่าไฮโดรเจนมันไม่เท่ากันนะ เพราะถ้านับจริงๆอ่ะไฮโดรเจนมันคือเท่ากัน แต่ว่าเหมือนกับพอเราเอาตรงเนี้ย เอาไนโตรเจนมาอยู่ตรงกลางอ่ะ พันธะของไนโตรเจนอ่ะ มันก็จะต้องเหลือพันธะไว้เกาะกับคาร์บอนข้างๆ ไฮโดรเจนที่เคยเป็นไฮโดรเจน2ตัวตรงริมอ่ะ ตัวไฮโดรเจนที่เป็นริมอ่ะ มันก็จะไปเกาะกับคาร์บอนที่เคยเป็นคาร์บอนไฮโดรเจน2ตัว ให้เป็นไฮโดรเจน3ตัวแทน เอาพูดง่ายๆก็คือไฮโดรเจนมันจะไม่ได้หายไปไหน ไฮโดรเจนมันจะอยู่ริมเสมอ เพราะว่าถ้ามาอยู่ตรงกลางอ่ะ มันต้องมีพันธะหนึ่งไปเกาะกับคาร์บอนตัวต่อไป จำนวนไฮโดรเจนมันก็เลยต้องน้อยลง นะคะ ต่อไปข้อ 6 C double bond O ต่อ O กับ C double bond O OH อันนี้ก็คืออยู่ริมเป็นคาร์บอกซิลิก อยู่กลางเป็นเอสเทอร์ ตรงนี้เป็นไอโซเมอร์กัน นะคะ ข้อ 7อันนี้ให้พันธะคู่มา ระวังนะ ให้พันธะคู่มา บางคนดูว่าพันธะคู่อยู่ทางซ้ายกับพันธะคู่อยู่ทางขวา เป็นไอโซเมอร์กันแน่ๆ นักเรียนดู ตึ๊บๆ อันนี้ให้เป็นเบอร์1เบอร์2แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอพันธะเดี่ยวพันธะคู่ตรงนี้ เราก็ต้องให้ตำแหน่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอพันธะคู่พันธะเดี่ยวช่างมัน เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอพันธะคู่ เราจะต้องให้เขาเป็นเบอร์1เสมอ นึกออกปะ แสดงว่าเอา1 2 3เนี่ยเหมือนกัน แล้วตรงนี้ก็คือเป็น CH3 ต่อกัน2กิ่ง อันนี้ก็คือ CH3 ต่อกัน2กิ่ง เอ้า เหมือนกันเฉย ไม่ใช่แค่คาร์บอนเท่ากัน ไฮโดรเจนเท่ากันนะ โครงสร้างก็เหมือนกันจ้า แบบนี้ แถวบ้านเรียกตัวเดียวกัน แถวบ้านไม่ได้เรียกไอโซเมอร์กัน โอเคปะ นะคะ ไม่ใช่ไอโซเมอร์ ข้อ 8 ข้อ 8 ดูดีๆ ข้อ 8 ก็จะมีเด็กโดนหลอกเยอะพอสมควร ข้อ 8 OH อยู่ตรงนี้ กับ OH กับ OH อยู่ริม แต่ว่าไอตัวกิ่งอะนักเรียนดูนะ คือพอ OH มันอยู่ตรงเนี้ย มันก็คือเหมือนกับ OH มาเกาะอยู่ตรงเนี้ย OH คือในวงเล็บ เอางี้ ในวงเล็บแปลว่าเป็นกิ่ง ในวงเล็บต่อตัวไหน แสดงว่ามันเป็นกิ่งที่เกาะกับคาร์บอนตัวนั้น แปลว่า OH ตรงเนี้ยก็เกาะกับกิ่งคาร์บอนตัวนี้ ถ้านับ คาร์บอนโซ่หลักก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5 แบบนี้ ทีเนี้ยอันนี้ก็มี กิ่ง กิ่งก็จะเป็น CH2 CH3 วาดแบบนี้เดี๋ยวดูยากวาดเป็นอย่างนี้เลยแล้วกัน CH2 แล้วก็ CH3 อันนี้คือกิ่งนะ แล้วก็เป็น OH ปรากฏว่าคาร์บอนโซ่หลักก็คือตัวนี้ไง เนี่ย 1 2 3 4 5 OH มันก็เกาะอยู่ที่เบอร์3นี่ไง เอ้า เป็นไงล่ะ เหมือนกันเฉยใช่ไหมเนี่ย เหมือนกันเฉย ตัวเดียวกันเป๊ะนะคะ ดังนั้นไม่ใช่ไอโซเมอร์กัน ต่อไปข้อ9อันนี้เป็นวงกี่เหลี่ยม1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยมคาร์บอน6ตัว6เหลี่ยมเป็นวงปิด1วงไฮโดรเจนหายไป2ตัว นะคะก็จะเป็น C6H 12อันนี้4สี่เหลี่ยมคาร์บอน4ตัวตัวนี้ตัวนี้คาร์บอน6ตัววงปิด1วงไฮโดรเจนหายไป2นะคะแสดงว่าตัวนี้สูตรเหมือนกันแน่ๆโครงสร้างต่างกันชัดๆแหละ ถ้ามันให้โครงสร้างมาแบบนี้นักเรียนเห็นอยู่แล้วว่าโครงสร้างต่างกันนักเรียนแค่เช็คว่าสูตรมันเหมือนกันด้วยหรือเปล่าถ้าสูตรเหมือนกันก็จะเป็นไอโซเมอร์กัน เพราะว่าโครงสร้างมันต่างกันอยู่แล้วอะใช่ปะ ข้อ10 1.10 โครงสร้างต่างกันอยู่แล้ว ถูกไหมแล้วก็เช็คเนี่ย1 2 3 4 5 6โอ้โหหกเหลี่ยมมันก็ชัดๆแหละ ถามว่าอ้าวมันเป็น OH นะครูมันเป็น OH เหมือนกันนะสองตัวเหมือนกันแต่เราต้องพิจารณาตำแหน่งไงนักเรียนใช่ปะ ตรงนี้ก็จะเป็น1 2 3 4 5 6ถามว่าทำไมให้เป็นแบบนี้เพราะว่าเราต้องให้กิ่งนะคะอยู่เลขน้อยที่สุด แล้วถ้าเป็นตัวขวาล่ะให้กิ่งอยู่ตรงไหนก็ได้อีกตัวหนึ่งจะเป็นเบอร์4เสมอ สมมุติให้กิ่งเริ่มเบอร์1ตรงนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือเบอร์4อยู่ดี มันก็คือเป็น1กับ4กับ1กับ2นะคะตำแหน่งของมันก็ไม่ใช่ตัวเดียวกันละ ดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นไอโซเมอร์ ผ่านไหม นะคะข้อ1ยัง ดูเร็วๆได้อยู่ใครที่ดูไม่ถนัด ค่อยๆดูค่อยๆดูค่อยๆพิจารณา เอางี้คือใครยังจำหมู่ฟังก์ชันไม่ได้ย้อนกลับไปจำหมู่ฟังก์ชันก่อนเพราะถ้าจำหมู่ฟังก์ชันไม่ได้ทำยากมากๆๆนะคะ ต่อไปข้อ2ข้อ2เขาให้สารมาแล้วก็ถามว่าอะไรบ้างเป็นไอโซเมอร์กันตรงนี้นะถ้านักเรียนนับแบบนับอะ นับแบบนับอะก็คือมีช็อคอะดังนั้นวิธีที่ครูใช้อะครูจะใช้หลักการที่บอกก็คือถ้ามี พันธะคู่1พันธะไฮโดรเจนหาย2ตัว มีวงปิดกี่เหลี่ยมก็ตามแหละ1วงไฮโดรเจนหาย2ตัว แล้วก็นับคาร์บอนตอนนี้นะครูจะเช็คเบื้องต้นนะครูจะเช็คที่จำนวนคาร์บอนก่อน คาร์บอน1 2 3 4 5อ่ะนับเลย1 2 3 4 5อันนี้คาร์บอน5ตัว1 2 3 4อันนี้ก็คาร์บอน5ตัวที่เขียนนี่คือจำนวนคาร์บอนนะ1 2 3 4 5อันนี้ก็คาร์บอน5ตัว1 2 3 4 5อันนี้ก็คาร์บอน5ตัว1 2 3 4 5มันเป็นวงหกเหลี่ยมแต่ว่าในหนึ่งเหลี่ยมของมันเป็นออกซิเจนอ่ะก็คือไม่ใช่คาร์บอน6นะก็เป็นคาร์บอนเท่าที่เป็นมุมของมันเท่านั้น นะคะต่อไป1 2 3 4 5อันนี้ก็คาร์บอน5ตัว1 2 3 4 5อันนี้ก็คาร์บอน5ตัวอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือพันธะที่ไปก่อกับออกซิเจนอันนี้คือคาร์บอนที่เป็นพันธะไปก่อกับออกซิเจน1 2 3 4 5 6อ่ะเจอตัวแปลกแล้วอันนี้คาร์บอน6ตัว1 2 3 4 5คาร์บอน5 1 2 3 4 5อันนี้คาร์บอนก็5นักเรียนดูนะ ตรงเนี้ยไม่ใช่คาร์บอนนะ ตรงเนี้ยคือพันธะของออกซิเจนที่มาเกาะกับคาร์บอนนะอันนี้อย่างงงนะไม่ใช่นับแบบ1 2 3 4 5 6 7ไม่ได้นะอันนี้คือออกซิเจนที่มีพันธะมาเกาะกับคาร์บอนแล้วก็เกาะกับคาร์บอน นะคะดังนั้นถ้าเป็นเส้นที่ไปเกาะกับธาตุอื่นอันนั้นคือเส้นพันธะแต่ถ้าเป็นเส้นเป็นมุมเป็นเส้นตรงนั้นอ่ะอันนั้นคือคาร์บอน ทีนี้ถ้านักเรียนพิจารณาได้แค่จำนวนคาร์บอนนะ ชีวิตนักเรียนจะยากมากเลยเพราะว่ามันมีตัวที่ไม่ใช่แค่ตัวเดียวดังนั้นวิธีต่อไปถ้าใครขยันให้นับจำนวนไฮโดรเจนทั้งหมด ตรงนี้มี2กดไว้ก็ได้เนี่ยตรงนี้มี2ตรงนี้มี2ตรงนี้มี1ตรงนี้มี2ตรงนี้มี2ตรงนี้มี1ถ้าว่างและขยัน ถ้าจะใช้วิธีลัดดูว่ามีวงปิดกี่วง มีวงปิดไฮโดรเจนหาย2มีพันธะคู่ด้วยไฮโดรเจนหาย2ถ้ามีทั้งพันธะคู่และมีทั้งวงปิดไฮโดรเจนหาย4แล้วเราดูจำนวนไฮโดรเจนที่หายไปไม่ต้องนับจำนวนไฮโดรเจนที่มี อ่ะ สีเขียวแทนไฮโดรเจนที่หายไป กอไก่ไฮโดรเจนหาย2ขอไข่เป็นวงปิดไฮโดรเจนหาย2คอควายเป็นวงปิดไฮโดรเจนหาย2ทุกตัวมี O นะทุกตัวมีออกซิเจน1ตัวเท่ากันกูเลยไม่ได้พูดนะ งองูมีวงปิด1วง พันธะคู่1พันธะไฮโดรเจนหาย4ถ้ามีพันธะคู่2พันธะก็ต้องไฮโดรเจนหายเพิ่มไปอีก นะคะ จอจานวงปิด1วงพันธะคู่1พันธะไฮโดรเจนหาย4ชอชิงพันธะคู่1พันธะหาย2ชอช้างพันธะเดี่ยวทั้งหมดไม่หาย ซอโซ่พันธะคู่1พันธะหาย2เอ้ย แต่ซอโซ่มันไม่ได้เป็นไอโซเมอร์กับใครอยู่แล้วป่ะโอเคชอกระเชอพันธะคู่1พันธะหาย2ยอหญิงพันธะคู่1พันธะหาย2ดังนั้นตัวที่เป็นไอโซเมอร์กันพิจารณาที่คาร์บอนเท่ากันแล้วก็การหายไปของไฮโดรเจนเท่ากัน ตัวแรกนะคะก็จะมี กอไก่ ขอไข่คอควาย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดชอชิงชอชิงชอเชอ ยอหญิงตรงนี้คือเป็นไอโซเมอร์กันทั้งหมดเลยมีคาร์บอน5ตัวไฮโดรเจนหาย2หรือถ้าเขียนสูตรก็คือ C 5 H ถ้ามันเต็มคือ5 2 10บวก2 12ใช่ไหมหายไป2ก็เหลือ C 5 H 4อีกตัวหนึ่งนะคะอีกคู่หนึ่งอีกไอโซเมอร์หนึ่งก็จะเป็น5 4ก็จะเป็นงองูแล้วก็จอจานส่วนที่เหลือชอช้างกับซอโซ่ไม่ได้เป็นพันธะไม่ได้เป็นไอโซเมอร์กับใคร ตัวนี้ถ้าจะเขียนสูตรก็จะได้เป็น C5 ไฮโดรเจนหาย4ถ้าไฮโดรเจนเต็มก็จะเป็น 2n บวก2 5 2 10บวก2เป็น12หาย4ก็เหลือไฮโดรเจน8ตัว โอเคนะ ตรงนี้เป็นหลักการพิจารณาไอโซเมอร์แบบเร็วๆนะคะ ต่อไปข้อ3ตรงนี้เป็นข้อที่ครูต้องเฉลยอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าจะยาวและอลังการมากให้เขียนไอโซเมอร์ของคาร์บอน6ตัวที่มีโครงสร้างแล้วก็มีพันธะแบบนี้นักเรียนไปลองเขียนมาเองก่อนเลยโซ่เปิดพันธะเดี่ยวทั้งหมด แบบวงพันธะเดี่ยวทั้งหมด โซ่เปิดพันธะคู่แล้วก็โซ่เปิดพันธะ3นะคะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับ ไอโซเมอร์ข้อ3นะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะอยากให้ครูทำคลิปแบบไหนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย